ครับที่เราเห็นอยู่นี้คือเรือนไทยภาคใต้ นะครับ เรือนไทยภาคใต้ครับ จะทรงประมาณนี้ฮะ ครับ ไม่มีการ ตอกตะปูครับ จะเป็นการลงสลักไม้นะครับ บังคับด้วยเดือย แบบนี้ครับ เป็นเอกลักษณ์ของเรือนไทยครับ เพื่อยึด โครงสร้างนะครับ ส่วนที่ เอ่อ เป็นตัวเสาของเรือน นะครับ ครับ บานหน้าต่าง ครับ สวยงามครับ นี่คือเรือนไทยภาคใต้ นะครับ บริเวณโดยรอบครับ เรือนไทยภาคใต้ปิดครับ ไม่สามารถเข้าไปดูข้างในได้ แต่ก็ให้เห็นประมาณนี้ครับ โครงสร้างสรีระของเรือนไทยภาคใต้ นะครับ สวยงามครับ ทุกชิ้นไม้จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ จะเป็นการลงดาน ประมาณนี้ครับ